มันเหยียบหน่อยนึงถึงจะไปงบซ้ำ เดี๋ยวฟ้าทางออกมันเหยียบ ก็ซ้ำ
อ่ะ สวัสดีชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผู้บ่าวรถไถ Channel ผม อ่า คลิปนี้ก็ มาอยู่กันที่หน้างานบ้านดอนปอนะครับผม กับทีมงานสุขสันต์ฟิล์มนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็พามาดูคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ดันดินนะครับผม อ่า โอ้คล่องตัวไป โอ้ เออ เออ เอา แม่ ซอยครับ ซอย ลูกน้องเพิ่นขับบ่ อ่า รถ รถ ของอันเฒ่าแก่เพิ่นจักคันครับตา
สาม
ถาม
รถไถหาแมคโคร
แล่นแล่นนำกันจักคันบัดนี้
อ่า
รถร่วมสอง
ผมใช้สามหมดแล้วยังไม่แล้วเลย
ขับมันนะวะ
โอ้ย มันสิบแปดปีเนี่ย
เนี่ย อ๋อ วัยรุ่นสร้างตัวครับ อายุสิบแปดเยียครับ โอ้ อ่า ตัดกองดินครับ ดันไม่ได้ทีละเยอะอาศัยเร็วนะครับ โอ้ คล่องแคล่วว่องไวครับผม โอ้ มาอีกคันแล้วนะครับ หน้า น่าจะ อะไรเนี่ย เอฟ ซี เก้า เจ บอก ตรงนี้เป็นงานเหมานะครับผม งานเหมา อ่า พื้นที่ พื้นที่ยักไรครับตา
หนึ่งไร่กับสองงาน
หนึ่งไร่สองงาน เหมากันเท่าไรก็
แสนแปดหมื่น
แสนแปดหมื่นบาทถ้วนนะครับผม
สูงสองเมตร
สองเมตร
ความสูงสองเมตร
ความสูงสองเมตร นี่ เป็นงานเหมานะครับผม ก็ดีอีกอย่างนะครับผม สำหรับ โอ้ เครียดโหดเหรอวะ โอ้โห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  งานเหมาแสนแปดโอ้ ไม่น้อยนะครับเนี่ย ก็โอเคกว่าเป็นอ่า ถ้ากรณีที่ถมเยอะๆนะครับผม แนะนำให้เหมากันเลยนะครับ มันค่อยจะไม่แพงนะครับ <laughs> จริงๆ ครับ ตอนนี้ลงไปประมาณแปดร้อยรถแล้วนะครับ แปดร้อยกว่ารถแล้วนะครับ ถ้าตีเป็นเงินนี่ก็ โอ้ แสน ถ้ารถละสองร้อยนะครับ ก็ประมาณแสนหกนะครับ สองร้อยห้าสิบดันด้วยก็ อ่าคูณไปครับผม แสนแปดนี่ ก็เหลืออีกชั้นหนึ่งนะครับ เหลืออีกชั้นหนึ่ง ผมมาสองชั้นแล้วนะครับ ชั้นแรกปูพื้นไปก่อน ชั้นที่สองดัมอัดกองไว้ ชั้นที่สามก็ ปูหน้าอีกทีนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่สองงานนะครับผม โอ้ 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 รถไม่แรงแต่คนแรง <laughs> แต่ถ้าเป็นรุ่น เอ็ม ยู มันน่าจะ ไปได้เยอะกว่านี้นะครับ ตัวนี้มันแรงอยู่นะครับ แต่ว่ากำลังกำลังแรงม้าที่มันลงล้อน่ะ มันฟรีทิ้งนะครับ ดูดอกยางหลังเลยก็ได้ครับ ดอกยางหลังนี่ก็ เริ่มไปแล้วนะครับ เห็นไหมล้อหน้ามันชอบฟรีทิ้งนะครับ กำลังไม่ตกเลยนะครับ รอบจัดมาก ติดข้างถนนนะครับ เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ ได้อ่า ดินหิน งามๆเลยนะครับ ผมที่ ถ้าได้แบบนี้สุดยอดเลยครับ ไม่มีทรุดครับผม แน่นอนนะครับ โอ้อ่าเดี๋ยวมาดูกองนี้กัน โอ้ ส่วนมากคนขับรถไถอ่ะ ไปกับทีมงานรับเหมาถมที่เนี่ย ส่วนมากจะฝีมือทุกคันนะครับ ดูจากการเดินหน้าถอยหลังละ โอ้ โอ้โหโหโหเอา อายุสิบแปดปีครับ ครับทีมงานสุขสันต์ฟิล์ม
ประมาณนั้นล่ะ
ครับผม
แต่กินเบิ่งแล้วประมาณนั้นล่ะคนสูง
อันนี้ก็
ประมาณสูงเท่านั้นล่ะเล่งเบิ่งแล้วครับผม
โอ้ บ้าน
ครับ ได้อยู่ประมาณสามร้อยเลย
ตัวมันอ่า ซื้อกันเป็นเที่ยวนี่ก็จะ สองแสนบ่อยู่ <laughs>
ผมมองนี้ปีนั้นสองแสนสองไร่นี่
อ่า
เขาเลยคนลงไปนี่ มันได้หลายหรอก ที่หาเงินเราก็ผมได้
เพื่อนเพื่อนสีเฮ็ดหยังครับอยู่นี่
ไอ้ปลูกบ้านอยู่นั่นละ
ปลูกบ้าน ของผู้ใดที่พื้นนี่
ที่ฝรั่งที่เอ้ยได้ เติม ที่ลูกสาว
ครับ
มักอยู่คันนี้เลย
โอ้ สองร้อยสิบครับ
ที่แล้ว สูงระดับนี้
อะไรครับตา
สูงระดับนี้แล้ว
อืมบ้า
นับถนนพอดีลงไปจุ่มเบิ้ง
สองเมตรอยู่วะเนี่ย
สองเมตรอยู่แล้วสองกัวน้อยนึง สองเมตรยี่สิบละ
มันก็สูงไงท่านนะ
พอมันเลิกอยู่ว่างนี่มันลงเลย
อ๋อ เลยเฉลี่ยเด้
ไปเรื่อยเลิกอยู่นี่เลิกอยู่ช่วงสองงานนี่แหละ สองเมตรยี่อยู่นี่สองเมตรยี่อยู่คุณสองเมตร
อ่ะ อ่าคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับใครชอบสายดันใครชอบคูโบต้า รุ่น L นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ